แตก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 ลมได้คิวไปแล้วครับหนึ่งตัว คิดผิดแล้วหนุ่มคิดผิดแล้วหนุ่มแน่จริงก็เข้ามานี่กัน
อย่ามายุ่งกับโลอย่ามายุ่งกับโลมอย่ามายุ่งกับโล
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมเพื่อนนะนี่ก็จะมา cast เกมมาวีนะนี่ก็จะมารีวิว skin ของลาวิวที่เข้ามาได้หนึ่งสัปดาห์แล้วนั่นคือลาวิวแอสคอสโมแอสโตวอลเกอร์นั่นเองนะก็ได้วันนี้ โอ้โห เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นลาวิวกันนะครับ เชิญดีแก เชิญโอ้โหรู้เลยยิงยิงคนยังไง
เห็นแล้วเห็นแล้ว ชื่อนี่หล่อเท่มากเลย
คิวคองคงคง เร็วเลยนะครับ โอ้ดูดิเสียงแบบเหมือนเลเซอร์อะให้อารมณ์แบบเลเซอร์
มารอดกันนะมารอด เฮ้ยภูมิมันไป thank you ช่วยตีจะได้ไม่เสียเวลาชีวิต
เฮ้ยเซฟิตเซฟิตโลหรือว่าฝั่งตรงข้ามเฮ้ยนี่พูดเลยกูลาวิโรมนะเว้ยหล่อเท่เนี่ยฝั่งเรามี carry ถึงสองตัวเป็นไงสุดยอดป่ะ
เดี๋ยวอย่าบอกนะมึงกดซื้อของโลมไปแล้วไอ้ไผ่
พี่ก็ดูไอ้
เชี่ย เอาจริงว่ะ
เซฟิตโรมด้วยนะฝั่งตรงข้าม
มึงเอาเอามึงนี่กล้าเหรอเล่นจริงทำจริงถ้าซาลิสและตัวอื่นยังว่าไปอย่างนี้ลาวิวเลยนะ
ข้ามไม่ใช่ของเรานะ โอ้พี่ผมจะได้โจ๊กเกอร์โรมเลยไม่เป็นไรหรอก
ตำนานลาวิวปีนต้นไม้เคยได้ยินเปล่า
มันจะตายแล้วเนี่ยโอ้โหเสียดาย
วาร์ปหนึ่งนะฮะช่วยอะไรไม่ได้โอ้โหเลนบน เลนบนมาสองตัว
โอ้เลือดเด้งเลือดเด้งแตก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 ลมได้คิวไปแล้วครับหนึ่งตัว
เลนบนเล่นทำไมต้องสองตัววะเลนบน
คือบอกทั้งกระดานเลยนะ เราพี่จะเน้นเราจะเน้นเอา skill สองแล้วนะเพราะ skill สองเพราะ skill สอง skill สอง skill หนอนี่ก็อะไรวะ skill สองมันทำให้ให้อารมณ์เหมือนฟอสเข็มนะมันให้อารมณ์เท่ากับฟอสเข็มเลยนะ คือหลังจากที่เรากดไปปุ๊บเราก็จะ
อืมเออ ขังแล้วขังแล้วขังแล้วมาเพื่อนมาเพื่อนมา
ง่าย แข็งแล้วแข็งแล้ว
ผมขังให้แล้วผมขังให้แล้วด่วนเลย
ปึ๊บยิงไปสามทีครับปิ้วปิ้วปิ้วแตกหนึ่งครับโอ้โห
ไปละ ขังแล้วผมก็ไปแล้ว
รวมเราอย่างโหดนะครับ
ฝากที่เหลือได้แล้วไผ่ที่ไปแล้วที่ไปที่ไปหาที่ไปที่ไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตต่อละ
อ้าวหิวจะกัดป้อมเหรอปิ้วปิ้วปิ้วโอ้โหกี้สามดอกติดครับแต่เบาชิบหายเลยปกติไม่
พี่ต้องไปหาตังค์เพิ่มแล้ว
เจ็ดร้อยแปดร้อย นับดาวพี่ผมแนะนำว่าให้ออกเป็นไม่ควรออกนาฬิเกตโคตรโคตรนะ
ฝั่งนั้นเหมือนจะเป็นสลิมที่ที่ที่ฟาร์มสินะ เดี๋ยว ซับซับซับ
โอ้ยมาบนบ้านดีกว่ามาทุกคน เล่นบ้านหน่อยแล้ว
ดีครับพี่น้อง นะ
มานี่มาบนมาบน
แป๊บนึงแป๊บนึง สับต่อนะฮะ
เลเทียเดินมาให้เห็นเลยนะโอ้โหยังไม่กล้ากลับเนาะ
ไม่รีบจบ
โอ้อันตีโคตรสวยครับพี่น้อง กูบอกให้มามึงมากันบ้างไหมบอกให้มาดูคนที่มากันดิครับ
ฟาร์มอยู่ไม่ ฟาร์มอยู่
กูบอกให้มาโบให้มาโบโอ้ โอ้
นะ
นี่ไปบนของมา
สตาร์บตีม
อ่า
เอาถุงเท้าอเลนมาอเลนสกินถุงเท้านักเรียน
มันเหี้ยแล้ว ก็บอกให้มาบน
ก็ที่พี่เคยเล่าให้ฟังไงเพื่อนพี่มันติดเล่นอเลนจนมันบ้าเอาถุงเท้ามาไล่ตีคนอื่นเขาไปทั่วคุณก็ว่าสตาร์เบอร์สตีม
ก็บอกให้มาบนกับผมอ่ะเนี่ยเตรียมมันมันหนึ่งหนึ่งมันหนึ่งไม่ได้คิดคิดว่าหนึ่งหนึ่งจะไหวหรอแล้วบอกผมหน่อย
แน่ต่อเท่จริงๆนะธนูเนี่ยไอ้ไผ่
บอกให้มาบนเขาบอกให้มาบนกับผมไม่คิดจะมากันสักคนเลยคนมามีแค่เจ้าของเลนะมึงคิดว่าสู้ได้หรอ เพื่อปวดหัว
เออต่อต่อต่อสารต่อ
เออนี่กูเข้าใจกูทุกทีมั้ย เดี๋ยวมาป้อม
ไปทุกคนเข้ากันเลย
เดี๋ยวสลีมไหมเนี่ยพ่อ สลีมมันเอาเกิน
เฮ้ยใครมาวะ
สลีมมา
มาตอนไหนวะไม่เห็น
แทงง่ายแทงง่าย
อืมนึกว่าคีป่าเดินมาคีป่าเดินมา คิดได้ไงว่าคีป่าเดินมา
ที่ป่าเดินมาตีเดินมากันป้อมอ่ะที่ดูแล้วกัน
เดินมากันป้อมคีป่า คีป่าบักมาเดินมากันป้อมเอ้ยเดินมากันป้อม
โอ้ย แล้วจากที่ผมได้เทพลงแล้วผมจะออกนี่แล้วกัน เดี๋ยวผมว่าผมออกเป็นอีคอก่อนดีกว่าเราจะตีเร็วมาก่อนนะทุกคนนะแล้วเราก็จะขึ้นเป็น นั่นนะไอ้ขวาสโลมันช่วยเราบูท ได้เร็วกว่าเดิม เราจะเน้นก่อกลัวกับสุขภาพครับ
อ่า
มันมาหากูแน่นอนโอเค นี่ไงเรามีสโลนะเรา
หาตัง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 ให้ได้เยอะ
โอ้ ออสล็อตออสล็อตออสล็อตไปแล้ว
ๆเออ
อุ้ยกดไม่ทัน
ไอ้โทนมึงแย่งบัฟกูได้เนาะ
จะมาป้องได้แล้ว
มาแล้ว
คนมาแล้ว
รอด้วย
เนี่ยบนบนบวกได้ปะเนี่ย
แหมดูจะเหนื่อยกันมากนะแต่ละ
พี่เข้าไปทำไมไม่ดูเพื่อนเลยดูดูกูหลวงพ่อกูอยู่ในป้อมอ่ะ
วันนั้นแต่ละคนดูเหนื่อยกันนะ
หลวงพ่อกูอยู่ในป้อมแล้วพี่กูเข้าไปแล้วอ่ะ โอ้โหพี่เข้าไป
ความห้าวมันกลืนกินร่างพี่เข้าไปแล้ว ต่อได้เลยเพื่อนเราเสียสละ
มาแล้วมาแล้ว
เพื่อให้เซเลสเทียเลือดมันน้อยๆ
มาแล้วเก็บหมดเก็บหมดได้เก็บหมดได้เก็บหมดได้
ไฟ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 ท้ายเกมโชว์ลาวิเวทดิ
เดี๋ยว
ในแรงนะแนะนำให้เล่นในแรงด้วยลาวิวเวทอ่ะพี่แนะนำเลยรับรองติดอันดับจังหวัดแน่
โดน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 เขาด่าจนหยิกอะไอ้เหี้ย
โดนก็ด่า ก็เหมือนไลเคนน่ะเล่นลิปโป้เจาะเวทยังไม่โดนด่าเลยไลเคนน่ะ
ไม่โดนด่าก็ปี้และไอ้เหี้ยมันนินทาโคตร
โดนโดนโดนคนอื่นเขาชื่นชมเป็นไอดอลเลยนะเว้ยไลเคนน่ะ
ๆจะมีใครกล้าทำตามไหมไอ้เหี้ย ผมฟ้าไอ้เหี้ย
ไอดอลลิปโป้คือใครครับไลเคนครับผม
เป็นการเป็นเป็นสิ่งที่ช่วยเสริมสร้างจินตนาการนะครับ แล้วก็แล้วก็สอนวิธีการออกแบบที่ถูกต้องของไอเทมเอ่อ ของฮีโร่ต่างๆใน อาร์ โอ วี ด้วยครับ
ไลเคนเคยกล่าวไว้ว่าไลเคนเขาเล่นลิปโป้แต่เขา
เลยเลยมีใครคนหนึ่งกล่าวไว้ว่ามีคนคนมีคนคนหนึ่งได้ได้ได้ทำการสอนสอนออกลิโป้จอมเวทจนกลายเป็นตำนาน หรือเปล่าวะ
ใช่แล้วเกมอาวีก็เริ่มมีคนมาเล่นเยอะขึ้นเพราะชื่อเสียง
ใครบางคนกล่าวไว้ว่าถ้าถ้าถ้าลิโป้ออกจอมเวทจะทำให้ซึมซับถึงพลังความเป็นสุดยอดของขุมพลังทั้งหมด ไม่ต้องแบสไทม์เลยนะ ผมแทงให้อยู่พี่ผมแทงให้อยู่เอาเลยนั่นแหละผมแทงให้ขนาดนี้แล้ว
หลวงพ่อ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 จะหนีผมไปไหนหลวงพ่อ
หลวงปู่ไอ้ตายไม่ใช่หลวงพ่อ ตีป้อมอยู่พี่ตีป้อมอยู่
สับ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  สับต่อโดนมาหลอดลาดต่อ
กลับบ้านนะครับ เนี่ยเอาป้อมหน้าป้อมหน้าป้อมหน้า
ตีป้อมเลยได้ป้อมแล้ว
โอ้โหผู้ชมดูละดูดูรวมเราดิรวมกูกินโลไม่คิวเจ็ด
ตำนานคืนเก่า โอ้ เราต้องเล่นในแรงแบบเจาะเวทนะฮะ
ผู้ชมดูดูรวมดิรวมรวมรวมคิวเจ็ดทุกคนดูดิ
โลมโลมจริงไม่ได้ไอ้ไผ่
เฮ้ยผมก็เนี่ยผมออก
แหมโลม
damage แค่ชิ้นแค่ชิ้นสองชิ้นเองอะ แล้วที่เหลือก็ของทั้งหมด
แต่ละตัวที่โลมที่มึงสรรหามาแต่ละตัวนี่ช่วยกูได้จริงๆ
ใช่ช่วยช่วยได้จริงๆต่อต่อให้ผมเล่นต่อให้ผมเล่นตีมี่ยังไงยังไงผมก็คือรวมเหมือนกันนะยังไงผมก็คือรวม
มูดำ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 
เอื้อตาย
เย้ เดี๋ยวฟิตมึงทำชื่อเสียง
โอ้โหเดี๋ยวพูดเพลงอย่าเข้ามาใกล้กูนะเออ
ฟัง
โอ้โห
ขายคู่ครับผม
ช่วยชีวิตแล้วมันจะตายแล้วมาหลอดเอามาหน่อยดิไอ้ เทียเนี่ย มันจะเอาเซเทียตายแล้วนี่หว่า เอาเซเทียตายตัวอะไรตีตายวะ โอ้โห
ขายคู่ครับผม
ช่วย
ขอฟาร์มก่อนแล้วกัน
แต่เนี่ยถ้าทุกคนทุกคนอยากทุกคนอยากถ้าใครอยากให้ผมแบบเออเล่นโลตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์นะเพราะว่าเพราะคนนั้นเพราะคนนั้นจะดาวขึ้นทันทีไว้เชื่อผมถ้าเล่นโลกับผม
เออ
ได้ผมโล
ยังพูดไม่จบเลย
เฮ้ยผมกระโดดเข้าไปแล้วครับหลวงพ่อผมช่วยแล้วหลวงพ่อ ใจเย็นก่อนหลวงพ่อหลวงพ่อคนเก็บคนเดียวไม่ได้นะหลวงพ่อ สโลแล้วหลวงพ่อ สวยสโลหมูอ่ะบอกเลยไอ้สโลหมูสโลหมูใช่สโลหมูเออ โอ้ รีวิวมากนี่อุตส่าห์เอารูนแทงมาเนี่ย เอากลางสแตนดาร์ดนะผมไม่ต้องเอากลับเลย เออโลนะเอ๊ะหมดแบบแครี่อย่างกู บอกเลยว่าฝั่งตรงข้ามที่จะล้วงอ่ะล้วงให้ดีก่อนนะน้อง เฮ้ยมันมันจะเอาผมอ่ะพี่มันจะเอาผมอ่ะคิดผิดแล้วไอ้หนุ่มคิดผิดแล้วไอ้หนุ่มแน่จริงก็เข้ามานี่ไงล่ะแน่จริงก็เข้ามาพี่สลิมโอเคโอเคสลิมรัก
อย่ามายุ่งกับโลมอย่ามายุ่งกับโลมอย่ามายุ่งกับโลม เอ้ยได้มัน
มามาเยอะมากมาเยอะมากเราก็ได้อยู่นะก็ได้อยู่นะก็ได้อยู่นะสโลนะสโลนะสโลหลักเก้านะ
ถอยเลยถอยเลย อันติพี่ไม่มีอันติเอ้ยได้ได้ได้ ได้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 อยู่ได้อยู่หนึ่งตัวแต่ก็ถอยก่อน
ได้ได้อยู่เดี๋ยวพี่จะตายเอาพี่ผมหลบผมก็ปล่อยแล้วอย่าไปกลัวผมก็ปล่อยแล้วอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวดิพี่
ไผ่แทงให้ที
ผมสโลขนาดนี้แล้ว
พี่ไม่มีอันติพี่ไม่มีอันติโทษพี่ไม่มีอันติ
สโลหลักพระเจ้า สโลยิ่งกว่าอะไรทั้งนั้น เดินไม่ออกเลยครับโอ้โหนี่สาบานได้ไหมเนี่ยว่านี่คือโลมโลมที่ทำให้ฝั่งตรงข้ามเดินแทบไม่ออกนะขนาดสี่สี่สี่ต่อสองสู้ได้อะครับน้องๆโอ้
ไอ้ไผ่ไผ่ไผ่เราดูของพี่ออก ไอ้ดูของที่พี่ออกเซตนี้คุณคุณไหม
ว่าว่าอะไรเอาอะไรออกเว้ยไอ้เหี้ย
พี่ขอไปเก็บไอ้ไอ้หลวงพ่อก่อน
หลวงพ่อหลวงปู่ไม่ใช่เหรอพี่หลวงปู่
หลวงพ่อเก
โดนโดนโดนไหมเอ้ยโดนโดนฟินิกโอ้โหตันยาวห้าปีเลยครับ
เฉียดเฉียด
พี่เดี๋ยวผมเช็คคลิปก่อนเดี๋ยวไปช่วยผมไม่ว่าง
ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่ขอยังไงพี่เก็บคลิปให้ เย็บ ปึ๊บ สลิม ปึ๊บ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 ไม่ใช่สลิมฟินิก
แล้วก็ฟินิกเปล่าพี่เดี๋ยวไปช่วยพี่โอ้โหเดินผมคานไปเต่าแล้วพี่ผมคานไปเต่าแล้วโอ้โห
ไป
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
เก็บตั้งแต่แรก
ผมไปเต่าแล้วเนี่ยพี่ โอ้โหผมคานไปเต่าแล้วโอ้โห ไม่เดินช้าชิบหายทำไมรู้สึกเดินช้าวะ ผมกูต่างการมากว่าจะถึงแม่งเดินไปเต่าได้ไอ้เหี้ย เลยพี่สวยตายยกตีหลวงพ่อกูผิวจัดจะหนึ่งจะหนึ่งเอสสี่ให้ดูเป็นไงล่ะตายห่า
ก่อนขอตังค์ก่อนตอนนี้ต้องการตังค์ด่วน
มาก ตอนนี้ผมแม่งยิ่งกว่าเต่าอีกเดินช้าชิบหายเลย มึงทำอะไรมึงทำอะไรไอ้หนุ่มมึงทำอะไรโอ้โหเดินเดินนี่เดินไม่เนี่ยโอ้โหเดินยังเดินไม่ออกเลยครับเดินยังเดินไม่ออกเลยครับโอ้โห เดินยังไม่ติดเลย มันมาแล้ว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 มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วพี่กวนตีอะไรผมทำไมเนี่ยผมไป
เลสเทีย
carry ผมจะเดินไปให้มันตีเหรอ
ผิดตัวผิดตัวโทษผิดตัวเออลาวิวีลาดไปอีก
โอ้
ขอฟ้าขอฟ้า
โหแรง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 พี่น่าจะออกของบ้างนะผมอัพตีพี่น่าจะทำงานอยู่
แนวทางคน
เฮียเฮียเฮียไม่ดีแน่นอนไม่ดีแน่นอนไม่ดีแน่นอนทำไมมันไม่ทำไมมันไม่ชิ่งไปหาป้อมบ้างวะคนเดียวเลยอะดูหน่อยดิ
ตอนนะเรียบร้อย
เยอะกูอย่างเยอะแต่ทำไมกูต้องหาด้วยวะ
ต้องฆ่าให้เยอะๆที่สุด ทำได้ นี่
โอ้โหไม่ได้โดนเลยโอ้โห
ไม่นะ โอ้โห
โอ้โห แพ้แพ้โอ้โหหลายได้คิวตั้งเยอะทำไมแพ้วะนี่ no โอ้ทุกคนสับลาวิวแอคโซวอลเกอร์แคน กูรีวิวแค่นี้ไอ้เหี้ยแม่ง กูเลยปวดหัวพ่อมึงตาย